เด็กเขมรปาดน้ำตาปล่อยโฮค่ะ ฮุนเซนสั่งห้ามเรียนในไทยต้องกลับประเทศทันที คนงานแห่ข้ามฝั่งแม้ยังไม่มีงานรองรับ หลังจากสถานการณ์ความไม่สงบบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาได้ส่งผลกระทบต่อโรงเรียนบริเวณชายแดนที่ครอบคลุมหลายพื้นที่ ซึ่งโรงเรียนไทยบริเวณจังหวัดชายแดนต้องยอมรับว่ามีทั้งนักเรียนไทยในพื้นที่และนักเรียนเขมรข้ามแดนที่ติดตามพ่อแม่ข้ามมาทำงานในไทยและต้องนำลูกหลานเข้ามาเรียนที่นี่ หลังจากช่วงการปะทะครั้งก่อนไทยได้เข้มงวดเรื่องเปิดด่านและไม่อนุญาตให้นักเรียนข้ามฝั่งมาเรียนเช่นกันทำให้คุณครูบางโรงเรียนค่ะห่วงว่าเด็กๆจะเรียนไม่ทันจึงมีการเปิดสอนแบบออนไลน์ซึ่งตามหลักความเป็นจริงแล้วประเทศไทยไม่เคยผลักดันนักเรียนชาวกัมพูชา แต่ด้วยสถานการณ์ที่กัมพูชาเปิดฉากยิงไทยก่อนนั้นทำให้ไทยจำเป็นต้องเข้มงวดและตัดเรื่องมนุษยธรรมในบางประการออกไปก่อนแม้จะมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ว่าจริงๆไทยไม่ควรต้องแบกรับภาระสอนเด็กนักเรียนเขมรเรียนหนังสือด้วยซ้ำแต่เพราะประเทศไทยเป็นคนใจดีจึงคอยช่วยเหลือเขมรมาตลอดต้องบอกก่อนนะคะว่าตามหลักมนุษยธรรมแล้วการศึกษาบริเวณโรงเรียนชายแดนก็เปิดให้เด็กบางโรงเรียนได้เรียนฟรีตามการศึกษาขั้นพื้นฐานชั้นประถมและมัธยมตอนต้นซึ่งมีเด็กนักเรียนเขมรไม่น้อยข้ามฝั่งมาเรียนซึ่งคนไทยก็มองว่าเขาเหล่านี้จะเป็นเยาวชนที่เติบโตไปในอนาคตและจะรู้สำนึกถึงบุญคุณประเทศไทยบ้างหรือไม่ไม่ใช่วันข้างหน้าเขามาแว้งกัดไทยมาทำร้ายเรามายิงเราอีกแต่สำหรับเรื่องการเรียนการสอนก็เป็นสิ่งที่มองได้หลายมุมค่ะเพราะว่าล่าสุดคุณครูที่โรงเรียนชายแดนแห่งหนึ่งนะคะได้โพสต์คลิปวิดีโอที่นักเรียนชาวเขมรร้องไห้เข้ามาร้องไห้ก่อนลาครูก่อนที่จะต้องเดินทางกลับประเทศตามคำขู่ของผู้นำประเทศเขาซึ่งครูท่านนี้ค่ะก็ได้โพสต์เอาไว้ว่าทำไมเด็กคนหนึ่งต้องมาเจออะไรแบบนี้ท่ามกลางความขัดแย้งของเหตุปะทะผู้ใหญ่ในบ้านเมืองของเขาจะคิดบ้างไหมว่าทำให้เด็กคนหนึ่งสูญเสียโอกาสมันไม่ใช่เรื่องของเด็กที่ต้องมารับผลกระทบกับการปะทะครั้งนี้ด้วยเลยบางโรงเรียนเด็กนักเรียนก็ลาคุณครูทั้งน้ำตาและยังมีความหวังว่าจะได้กลับมาไทยอีกซึ่งครูกับลูกศิษย์ก็มีความผูกพันกันแม้กระทั่งเพื่อนๆก็ต้องร่ำลากันเพราะไม่รู้ว่ากลับบ้านไปแล้วจะได้เจอกันอีกหรือเปล่ามีการแลกของขวัญให้ของแทนใจเพื่อแสดงถึงความห่วงใยผูกพันกันด้วยค่ะและจากเหตุปะทะครั้งนี้นะคะแม้ว่าจะได้ข้อสรุปการประชุมเบื้องต้นแล้วแต่คำสั่งต่างๆทางเขมรต้องให้เขมรเป็นคนยกเลิกนักเรียนเหล่านั้นจึงกลับมาเรียนที่ไทยได้การกระทำของฮุนเซนครั้งนี้มีผลกระทบต่อนักเรียนเขมรมากกว่าสองร้อยคนทั้งระดับประถมและมัธยมศึกษารวมทั้งอนุบาลที่จะต้องเดินทางกลับประเทศทันทีอีกทั้งก็ยังมีแรงงานจำนวนมากบริเวณด่านบ้านแหลมที่แห่เดินทางกลับประเทศวันละหลักแสนคนโดยที่ยังไม่รู้ชะตาชีวิตของตนเองเลยค่ะ